สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถแห่ มินิน้องแฟดซาวนะครับผม รถแห่มินิน้องแฟดซาวนะครับ เตรียมรถไปให้วงดังวงหนึ่งในจังหวัดตากเช่านะครับเอาไปแห่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดมิกเซอร์ตัวใหม่ให้เลยนะครับผม เพราะว่ามิกเซอร์ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมเอาไว้ลงงานเวทีครับ อันนี้มันติดอยู่กับ stage box นะครับ มันผมเอาไว้ลงงานเวที เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะแกะตัวใหม่ให้พี่เลยแล้วกันนะ ตัวใหม่เลยนะ อันนี้เป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาใส่ในรถแห่คันนี้ รถแห่มินินะครับ อันนี้สายกีตาร์เบสคีย์บอร์ดแล้วผมเตรียมให้แล้วนะ อันนี้นะครับ ผมขออนุมัติเจนะครับ เจบอกว่าเราควรที่จะมีมิกเซอร์ติดรถแห่สักหนึ่งคันนะ เพราะว่า เพราะว่า เราเอาโยกมิกเซอร์จากที่ออกงานเวทีมา มาใช้รถแห่อะไรเงี้ยมันโยกไปโยกมาเราต้องรื้อต้องอะไรบ่อยครับ เพราะฉะนั้นเราเอา เอ็กซ์ สามสิบสอง ประจำไว้ในรถแห่เลยนะครับ เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับผม ถ้าไหนสนใจ เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack ก็หรือว่ามิกเซอร์ดิจิตอลรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะผม ถ้าผมไม่มีผมก็จะหาให้นะครับ ราคาก็ตามท้องตลาดเลย ราคาเท่ากัน ใกล้เคียงกันนะตัวนั้นผมก็เอาไว้ไว้ใช้กับเวที
เราได้เจอกันฝากสัมผัสรักเออยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจ้องมองหน้ากันดูกันนะดาวดาวพอเกิดดาวให้กันคิดถึงพี่ทุกวันอยู่เมืองเลยพี่เคยมาหัวใจเกิดดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มาจากพันยาลูกติด สองคน น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ เจ้าหัวเผลอตะควดเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆก็ต้องเก่งใจที่การหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใจสามีเลยนะ
อยากให้อยากให้ ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยมากลัวเมีย ให้จะไม่เอามาก็ไม่ได้น้องก็ไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยมันหัวหัวมันทำให้ผัวต้องตายก็เมาเลยว่าเอาใจเสียใจแล้ว ไปหาทองไปก็เพราะได้ แต่หากว่ามีน้ำไผ่โซนก็มาลองไปหาไกล ไปไปหาน้องไปน้อง เ
งานนี้เขาแรงดีกันจริงๆนะ
อยากจะชวนเจ้าไปลงชงลงทางเรือไปเดินน้ำกองแข่ง เดินน้ำน้ำเดียว
เอวมาเอวมา
เอามาต้องแย่ผมเลยต้องแย่โตโต ผมก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็ได้ละไปก็จอยถึงกับเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยก็กลัวแต่ก็พามแต่ไปก็ได้ได้ไปไหว้พระลูกกระเบื้องดูยักษ์รู้มาได้สองทาง ขึ้นไปแล้วไม่ตอบถามไปที่ว่าสองข้างนั้นนึกอะไรก็ต้อง